สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับลิเวอร์พูลพร้อมที่จะลุ้นแชมป์เต็มตัวหรือยังนะครับ ฤดูกาลนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ สอง แล้วนะครับ ตามแมนซิตี้อยู่ สอง แต้มนะครับ อ่ะครับผม โอมว่าไงครับ
พูดพูดเองสัมภาษณ์เองเลยใช่ไหม
อ่ะผมมีคำถามอะไรไหมอ่ะ
อ่า อ่าครับผม การที่เราจะมาคุยกับลิเวอร์พูลตอนเนี้ย เราจะมาถามถึงว่า
ครับผม
พัฒนาการของลิเวอร์พูลตั้งแต่
อ่ะ
นัดแรกอ่านัดแรก จนมาถึงนัดเนี้ย นัดแรกที่เสมอเชลซีหนึ่งหนึ่งเนี่ย จนมาถึงนัดเนี้ย
ครับ
ถามว่าถามแฟนลิเวอร์ก่อนนะว่าเอ้ยคุณพอใจกับผลงานไหม
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับ ผลงาน
ครับผม อ่าจากผลงานที่ผ่านมานะครับ หก นัด เสมอนัดแรกนะครับ เสมอกับเชลซี ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งที่บ้านเชลซีใช่ไหมครับ แล้วก็ชนะมาอีก
ครับ
ห้า นัดรวดเลยนะครับ แบบงงๆนะครับ ถามว่าพอใจไหมนะครับ พอใจมากเลยนะครับ อ่ะพูดแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ เสมอนัดแรกอาจจะแบบ ถามว่าพอใจไหมตั้งแต่นัดแรกนะครับ คือพอใจนะครับ เพราะว่าไปเสมอที่บ้านเชลซีได้ แล้วก็วันนั้นมีนักเตะ นักเตะใหม่หลายตัวนะครับ กองกลางนะครับ ส่วนมากจะเป็นกองกลาง กองกลางมาใหม่โดมินิกโซบอสไลนะครับ แม็กอลิสเตอร์ อะไรแบบนี้นะครับ มีเอนโดด้วยนะครับ เอนโดยังไม่มานัดนั้นนะครับ ก็ใช้เป็นเคอร์ติสโจนนะครับ ส่วนกองหน้านะครับ ก็ยิงประตูได้หนึ่งลูกจากลุยดิอาสนะครับ พอใจนะครับ เพราะว่าวันนั้นเอาตามตรงนะครับ โอกาสแบบได้ประตูได้ลุ้นประตู วันที่เจอกับเชลซีนี่ผมคิดว่ามีสิทธิ์แพ้ได้นะครับ เพราะใครครับ คนนี้คือบ่อน้ำมันทุกนัดที่ผมดู เกมลุก เกมลุกผมไม่เถียงเลยครับ ดีมากเลย เกมลุกเปิดบอลแบบแอสซิสต์ทะลุช่องแบบ world class นะครับ แต่ว่าเกมรับเนี่ยผมเห็นทุกนัดหลายครั้งหลายฤดูกาลนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ คือจะรั่วมากเลยนะครับ วันนั้นส่งให้ยิงเลย ผมจำได้ นั่นแหละครับ อันนี้คือนัดแรกนะครับ ส่วนนัดถัดมาก็ยังเป็นคนเดิมนะครับ ที่ส่งให้ยิงอีก เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกแล้วนะครับ แล้วนัดนี้ก็โดนใบแดงด้วยนะครับ ก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ
มันดีใจเลยใช่ไหมครับ ดีใจเลยวันเนี้ย
ไม่ไม่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดนใช่ไหม
โอเค
ใช่ใช่
เออแม็กอลิสเตอร์โดน
แม็กอลิสเตอร์โดนนะครับแบบงงๆนะครับ แล้วก็อุทธรณ์ผ่านเนาะ อ่าอุทธรณ์แล้วก็กลับมาเล่นนัดต่อไปได้นะครับ นัดนั้นถามว่าพอใจไหมก็ก็พอใจนะครับ เก็บผลคะแนนได้แล้วก็ ชนะด้วยนะครับ ถึงจะโดนใบแดงก็ตามชนะ สามหนึ่ง นะครับในบ้านด้วย อ่าซาร่าก็ยิงนะครับ แล้ว จากสองนัดแค่นั้นนะครับ โซบอสไลครับ มีเสียงชมชื่นชมจากสื่อทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยนะครับ ขยันเป็นคนที่ขยัน vision ดีนะครับเล่นง่ายๆหลักๆคือขยันนะครับมีบอลอยู่ที่ไหนมีเขาอยู่ที่นั่นนะครับ ถือว่าคุ้มคุ้มค่าตัวเลยนะครับผมชอบ นะครับตัวนี้แม็กอลิสเตอร์ก็ชอบนะครับ แล้วก็วันนั้นจะ มีเอนโดลงมาแทนนะครับเอนโดลงมาเล่นกลางรับแทนก็ ยังไม่เข้าขากับเพื่อนเท่าไหร่นะครับ วันนั้นสกอร์ก็ขาด สามหนึ่ง แล้วก็ถือว่าเก็บผลได้นะครับ ส่วนวันที่ ไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ วันนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลโดนก่อนลูกแรกนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พลาดเลยนะครับ วันนั้นอีกแล้วนะครับ ส่วน ส่วนมากนะครับ ลิเวอร์พูลจะเสียประตูจะมีคนนี้ไปเกี่ยวข้องเสมอนะครับความผิดพลาด ส่วนบุคคลประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกให้เขาเลยก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ วันนั้นอิซัก ป่วนเลยนะครับป่วนฟานไดโดนใบแดงไป ลิเวอร์พูลโดนก่อนด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ผมคิดว่านัดนั้น คิดก่อนที่จะแข่งนะครับว่า แพ้นะครับ ถึงจะไม่โดนใบแดงผมก็คิดว่าแพ้เพราะว่านิวคาสเซิล ก่อนหน้านั้นนี่ ดีมากเลยนะฟอร์มเขาดีมากดุมากถล่มไบรตันด้วยนะครับ ผมคิดว่านัดนั้นน่าจะแพ้ แล้วก็โดนก่อนด้วย หนึ่งศูนย์ ฟานไดก็มาโดนแดงอีกโอ้ผมคิดว่าแบบปิดไฟนอนนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับได้ super save ของอลิสันเบเกอร์นะครับ ช่วยชีวิตไว้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ super sub จริงๆนะครับลงมาท้ายเกมนะครับ ดาวิดนูนเยสนะครับ ลงมายิงแบบคม เหลือจะเชื่อนะครับ จากที่ ยิงยังไงก็ออกยิงยังไงก็แบบติดมือประตูนะครับวันนั้นยิงคมมากนะครับเช็ดเสาเข้าเลยลูกแรกแบบ กระชากอารมณ์มากเลยนะครับเพราะว่า นิวคาสเซิลบุกยังไงก็ยิงไม่ได้นะครับแต่ว่านูนเยสลงมา ยิงตีเสมอ หลังจากนั้นมาไม่นานนะครับเกือบใกล้จะหมดเวลานะทดเจ็บนาทีแรกหรือเปล่านะครับ นูนเยสยิงประตูที่สองนะครับซาร่า assist ให้นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ มุมเดิมเลยครับ เรียกว่าเดจาวูนะครับ ยิงแบบโอ้โห บ้าคลั่งมากนะครับวันนั้น ชนะ สองหนึ่ง ได้แบบ ฟอร์ม ฟอร์ม ฟอร์มแบบนี้มีคนถามว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวไหม นะครับ ไอเรามันก็ไปเก่งซะแล้วไหมเราก็ ตอนนั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังใจมาเต็มนะครับ นูนเยสความมั่นใจมาตั้งแต่นัดนั้นเลยผม ผมเชื่อนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เก็บผลได้นะครับ ถามว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวไหมนะครับ อันดับสองขนาดนี้นะครับ <laughs> อันดับสองขนาดนี้ คงถ้าไม่ลุ้นแชมป์ ก็จะว่าเราแบบ เออ มันไปแบบ
ถ่อมตัว
ถ่อมตัวซะแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
เออถ่อมตัว
ผมว่าเอาอ่ะลุ้นนิดนึงนะครับลุ้นนิดนึง ถึงแม้ว่านะครับ จะรู้อยู่แก่ใจว่า แมนซิตี้นี่ พลาดยากนะครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านี่เป็นคนที่ perfectionist นะครับ พลาดยาก แล้วก็ทีมแข็งแกร่งนะครับ ระบบการเล่นที่ ลงตัวนะครับ ฮาแลนด์อีกนะครับ โอ้ น่ากลัวนะครับ แต่ว่าขอแค่ลุ้น top four ก็พอนะครับ ปีนี้ ผมคิดว่ามันอาจจะ ต้องดูกันยาวๆนะครับ ฟุตบอลเล่นกัน สามสิบสี่สิบ นัดนะครับ มีบอลลีก มีบอลถ้วยอีกนะครับ อาจจะมีนักเตะบาดเจ็บได้ อาจจะฟอร์มแกว่งได้นะครับ ผมว่าลุ้นกันยาวๆดีกว่านะครับ บอลเล่นแค่หกนัด ก็ ดูเป็น ขวัญกำลังใจก่อนนะครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเราก็เงียบมานานนะครับ ครับผมประมาณนี้
สุดยอดครับถามเองตอบเองเลย อ่าครับผม คำถามต่อมาเราจะพูดถึง ตัวผู้เล่นกันดีกว่า
ครับผม
ถามว่า คุณพอใจไหมกับตำแหน่ง ตัวผู้เล่นเนี่ย
อ่า
กับตัวผู้เล่นที่มีเนี่ยตอนเนี้ย คุณคุณพอใจไหมหรือหรืออยากได้ใครมาเพิ่ม
อ่า โอเคครับ
อีกไหม
ครับผม
อยากเสริมตำแหน่งไหนไหมอ่ะ
อ่า
คุณ
โอเคครับ ตัวผู้เล่นนะครับ ก็จะแยกเป็นมือประตูนะครับ มือประตูผมพอใจมากตอนนี้อลิสันเบเกอร์เล่นดี backup ก็คือเคลเลเฮอร์นะครับ ผมชอบตัวนี้อยากให้ขึ้นมาต่อจากเบเกอร์เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นมาเลย นะครับ แล้วก็มีมือสามอย่างอาเรียนนะครับ พอไว้ใจได้นะครับ ส่วนกองหลังนี่ผมว่าควร ควรเสริมนะครับ เพราะฟานไดกับมาติปนี่อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะเล่นได้ประมาณไม่เกินสองปีครับ ผมคิดแบบนั้น เราก็มีโจโกเมสผมก็ชอบนะครับ เล่นได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ backup ได้ทั้งแบ็คขวาเซนเตอร์แบ็กนะครับ เซนเตอร์แบ็กเล่นได้ทั้ง ซ้ายทั้งขวานะครับ โกนาเต้นี่ก็ดีนะครับ โกนาเต้อนาคตยาวๆ ผมว่าควรเสริมเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ควรเสริมเซนเตอร์ตัวหนึ่งแบ็กซ้ายก็โอเคแล้วนะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันกับ ซิมิคาสนะครับ ส่วนแบ็กขวาเนี่ยผมว่า เสริมไปตัวดีๆเลยนะครับ ตัวดีๆ แล้วเอาเทรนต์ไปเล่นกลางรับไปเลยนะครับผมคิดแบบนั้นนะครับ เพราะว่า เทรนต์จะเสียบอลตรงนั้นบ่อยนะครับ จะเป็นปัญหา จะ เป็นปัญหาที่เพื่อนร่วมทีมต้องมาแก้บ่อยมากเลยนะครับ จะหลุด หลุดหรือพลาดเองบ่อยๆนะครับ ก็เป็นปัญหาของโกนาเต้หรือมาติปอะไรแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนต้องไปแก้ไขตรงนั้นนะครับ ส่วนกองกลางนะครับ กองกลาง โซบอสไลแม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียต กาเฟนแบกนะครับ เตียโก้คันตาล่าไบเซติก ผมว่า ผมว่าอยากได้ตัวกลางรับนะครับ กลางรับ ธรรมชาติแบบ อนาคตไกลก็ได้นะครับ หรือบิ๊กเนมอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ อยากเสริมเซนเตอร์ หลักๆคือเซนเตอร์แบ็กตัวหนึ่งนะครับ อายุน้อยๆนะครับ แล้วก็กลางรับเนาะ ตามที่แฟน
เอาไกเซโดไหม
ไกเซโดผมผมชอบครับไกเซโดผมชอบ
เอาไกเซโดไหม
ถ้ามาแต่ว่าคงไม่มาละถ้ามานี่จะดีมากเลยนะครับไกเซโดก็ได้นะครับ ผมชอบ อ่ากองหน้าเนี่ยผมว่า พอแล้วนะครับ มี ซาร่า นูนเยส ดิอาส โจต้า แล้วก็ กาโปนะครับ ผมว่าพอแล้วห้าตัวสลับกันลงนะครับ สาม สามตำแหน่งนะครับสามสล็อตมี เจ้าหนูเบนโดกด้วยนะครับ ผมชอบตัวนี้เบนโดกอาจจะมาแทนซาร่าในอนาคตนะครับ สี่ห้าปีอะไรแบบนี้นะครับ ให้ลงบ่อยๆบอลถ้วยหรืออะไรแบบนี้ สำรองอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้า ซาร่าย้ายนะครับ ผมคิดว่าควรเสริมตรงนี้นะครับ ว่าไม่มีใครเล่น ปีกขวาของลิเวอร์พูลได้เนียนตาเท่าซาร่า นะครับ ประมาณนั้นครับ
ถามนิดนึงครับ
ครับผม
ถ้าซาอุยื่นมาสองร้อยล้านจะขายไหมซาร่า
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมเป็นเจ้าของทีมหนึ่งร้อยล้านก็ขายครับ อ่ะทำไมถึงว่าขาย เอ้าไม่ ไม่อยากได้แบบตำนานอยู่กับทีมแบบยาวๆแขวนสตั๊ดอะไรแบบนี้
เออ
อ่ะ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมเป็นเจ้าของทีม ผมคิดว่าอายุซาร่าก็เยอะแล้ว ตอนไปตอนนี้ ก็ไม่ถึงขั้นว่าฟอร์มตก แล้วค่อยย้ายไปโกยเงินอะไรแบบนี้นะครับ ไปตอนนี้เขาก็ไปฟอร์มดี ผมเชื่อแบบนั้นไปฟอร์มดีกับที่ซาอุอยู่แล้วนะครับ เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับตอนนี้ ซาอุอยากได้ซาร่ามากนะครับ อ่า ผมคิดว่าเอาเงินมาเพื่อไปซื้อซื้อนักเตะ แบบอนาคตไกล หรือมีแววนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคล็อปเนี่ย เขามีแบบ แมวมองที่ดีนะครับ ในการหานักเตะอยู่แล้วนะครับ จากตัวที่ซื้อมาโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์กาเฟนแบกอะไรแบบนี้ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ครับผม
อืม ผมชอบนะ กาเวนแบกโดยเฉพาะโซบอสไลน์ชอบมาก หล่อด้วยแหมได้ใจสาวๆเพียบเลย
เล่นดีอีกต่างหากนะครับ
เออนั่นแหละหล่อเล่นดีสาวๆเมืองไทยก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
อ่ะ อ่ะ
เสียดายเสียดาย
ครับผม ลุ้นแชมป์ไหม ถาม ออกหน่อยครับถามออกก่อนถามออกก่อนอ่ะถามออกว่า
ไม่ถามครับ
ไม่ถามครับไม่ถาม
ถามย้อนกลับไปถามออกนะครับว่าลิเวอร์พูลมีดีพอที่จะลุ้นแชมป์ไหมจากผลงานหกนัดที่ผ่านมา และอีกสามสิบสองนัดที่เหลือนี่ดีพอลุ้นแชมป์อัพพรีเมียร์ลีกไหม ท้าชิงแมนซิตี้กับอาร์เซนอลได้ไหม
อ่ะ ดีพอลุ้นไหมผมตอบได้เลยว่า ดีพอ แต่ ไม่ได้ลุ้นแบบ
มันตอบได้เลยได้ยังไงว่ามันมีแต่นี่
ได้ลุ้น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 แต่ว่า คงไม่พ้นแมนซิตคิดว่าอย่างนั้นนะ ถามว่าได้ลุ้นไหมได้ลุ้นแหละ แต่ถ้าถามว่าได้ไหมคิดว่าไม่ได้ เพราะคิดว่าแมนซิตยังผมกำลังแน่นกว่า แต่เชื่อมั่นในเจเกนคล็อปว่าเขาทำได้ดี เพราะชุดนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ถือว่าลงตัวมาก อืม แต่ว่ามีลุ้น แต่ให้ได้แชมป์ไหมผมว่าไม่ได้ มองอย่างนี้แล้วกันแต่ลิเวอร์พูลอาจจะได้ก็ได้นะเออผมแค่ ในมุมมองของผมเฉยๆนะครับ
ครับผม
โอมว่าโอมว่าไง
เอาเอา
ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์เต็มตัวไหม
คิดว่าต้องดูสักประมาณ อีกสักห้านัดก่อน เราจะเห็นแววว่า สามารถไปได้ถึงไหน
เอาตอนนี้ไง
ว่า คืออีกสักห้านัดตอนนี้คือยังดูไม่ได้หรอกเพราะว่า บางนัดก็ยัง เสียประตูง่ายเกินไป
อ่าใช่ใช่ครับ
แต่แต่ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นการต่อยอดเริ่มเข้าขากันแล้ว แต่ต้องต้องดูไปเรื่อยๆอีกสักห้าหกนัดก่อนตอนนี้คือบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน มันเพิ่งเริ่มฤดูกาลมา มันอาจจะสะดุดก็ได้ต่อไปอีกนัดสองนัด เหมือนนัดที่เจอกับนิวคาสเซิลนะที่จริงมันสะดุดแล้ว อันนี้มันทั้งดวงทั้งโชคทั้งความสามารถอะไรหลายๆอย่าง
นี่แหละ ผมมองว่านี่แหละ
แต่ต้องดูต้องดูดูไปอีกก่อน
นัดนิว นัดกับนิวคาสเซิลนี่คือจุดเปลี่ยนฤดูกาลนี้ของ
อย่าง อย่างเช่นอ่า อย่างเช่น
ลิเวอร์เลย
นัดเจออะไรนะ วูฟแฮมตันนะ โอ้ เนโต้อะยังโหดเล่นเขายังเล่นอย่างดีเลยวูฟครึ่งแรกอะ ครึ่งหลังลิเวอร์ชนะเฉย มันไม่แน่ตอนนี้คือต้องดูฟอร์มไปก่อน แต่ต้องถามกลับไปว่า คิดว่าน่าจะได้สักถ้วยไหมในรายการไหนก็ได้มีสิทธิ์ไหมครับ ถามหน่อย
ถามใคร
ถามใครครับ
ครับ เอครับ
อ่าครับผม อ่าคิดว่าลิเวอร์จะได้สักถ้วยไหม
เออ
ลิเวอร์พูลแข่งสี่รายการนะครับ ก็จะมีพรีเมียร์ลีกยูโรปาลีก อ่าคาราบาวคัพ แล้วก็ เอฟ เอ คัพนะครับ สี่รายการนี้คิดว่ามีสักถ้วยไหม ผมคิดว่านะครับลิเวอร์พูลปีนี้ อ่ะพรีเมียร์ลีกติด top four คิดแบบนั้นนะครับ คาราบาวครับ ผมว่ามีสิทธิ์ได้
ครับครับเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
คาราบาวครับ ผมคิดว่ามีสิทธิ์ได้คาราบาวครับ
ถึงรอบไหนอะจะจะได้แชมป์ไหมคาราบาวเนี่ย
อ่าผมคิดว่ามีสิทธิ์ได้คาราบาวครับ เอฟ เอ ครับ ไม่ได้ แล้วก็อ่ายูโรปาลีก
อ่ะ
ยูโรปาลีก
มีสิทธิ์ได้คาราบาวครับ คืนนี้ตกรอบนี่ฮะ
อ่า รอดูกันนะครับ
คืนนี้ตกรอบนี่ฮาเลยนะเจเลสเตอร์
ยูโรปาลีก ยูโรปาลีกนี่มีมีสิทธิ์นะครับผมคิดว่า
โอยูโรป้าเต็งแชมป์
ยังครับยัง อ่ามันมีทีมของยูฟ่าที่จะต้องตกลงมาเล่นด้วยนะครับ ต้องรอดูด้วยนะครับว่าคู่แข่ง
มัน คงจะไม่มาดริดตกรอบหรอกมั้ง
อ่าทีมเพื่อนรักนะครับ ที่เขาขึ้นไปนะครับ
แมนยู
ที่เขาขึ้นไปนะครับ ที่เขาเรียกกันกลับไปกลับมานะพวกพี่พลี่อะไรแบบนี้นะครับ
<laughs>
ผมคิดว่านะครับ ต้องรอดูทีมนั้นด้วยนะครับ ถ้าลงมาเล่นด้วยกันน่าจะสนุกนะครับ ผมอยากให้ลงมา แต่ว่า แต่ว่าดูจากฟอร์มแล้วไม่ไม่น่าจะลงมาครับ แล้วก็ทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นั่นแหละครับ ประมาณนั้น อาอาจจะได้คาราบาวสักถ้วยหนึ่งอ่ะ บอกถ้วยเล็กๆมิกกี้เมาส์ก็พอ แต่ว่ามันก็เป็นแชมป์เนาะเป็นเกียรติประวัติสโมสรครับ
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่
ทั้ง
สนับสนุนเรา
กำลังจะมาลง
อยู่สิบรายการหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ ยังไม่มี
แต่ไม่มีนะครับติดต่อมา
ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์นะครับ ติดต่อได้ ทางคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ
ลงให้ฟรีนะครับตอนนี้อ่ะบอกไปเลย โปรโมชั่นถ้ามีสปอนเซอร์ติดต่อมาลงให้ฟรีนะครับ อ่ะอันนี้คือโปรโมชั่นพิเศษเลย ลงให้ฟรี
ก่อน ครับผม
ถือว่าคุณ
หนึ่งทริปเต็มๆให้ฟรีเลยนะครับ
ใจใจกับเรามาก
ครับผม
อ่า
ถ้ามีสปอนเซอร์ไหนสนใจเข้ามา เราเรายินดีให้บริการลงฟรีนะครับไม่คิดตังค์
อาจ อาจจะเป็นร้านเล็กๆก็ได้นะครับที่เพิ่งจะสร้าง
โปรโมโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี้สำหรับสปอนเซอร์ รายการแรกนะครับ แบบเข้ามาเป็นคนแรกนะครับ เราจะลงให้ฟรีเลยครับ หลังจากนั้นเราก็คิดตาม rate ของเรานะครับ อ่ะ
เออ
ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับ ฝากช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของเราด้วยนะครับ ช่องสามอวิจารณ์บอล
ชื่อช่องว่า
นะครับ สามอวิจารณ์บอลนะครับ
อ่าสามอวิจารณ์บอลครับผม
จะมีการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ฟุตบอล ทุกรายการเลยนะครับที่เรา ติดตามกันนะ ก็คนไทยก็ติดตามกันด้วยนะครับ ครับผม
ต้องบอกว่า เราทำจาก passion นะครับ จากสิ่งที่เราดูแล้วก็มาคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ หวังว่าจะติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา ก็
ครับ
ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับ
ครับผม ท้ายสุดสุดท้ายครับ คืนนี้ครับลิเวอร์จะเจออะไรนะครับ
เลสเตอร์ครับ
ลิเวอร์พูลเจอเลสเตอร์
อ่าขอทายสกอร์ครับส่งทายหน่อยเร็ว
ถ่ายทอดสดนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ วันนี้ไทยรัฐได้ลิขสิทธิ์นะครับ
อ่า
อย่าลืมไปดูกันด้วย อ่ะ ทายสกอร์กันสักหน่อยนะครับ
สกอร์หน่อยนะครับสกอร์หน่อยไปแล้ว
เอาให้ให้โอมก่อนนะโอมว่าไง
อ่า ยังไงก็ลิเวอร์แล้วกัน น่าจะชนะ
แถม
เอาแผนไหมนี่
แถม
เอา เอา เอาแผนไหม
สองศูนย์นะลิเวอร์ชนะสองศูนย์
ไม่ ไม่เอาแผนหรอก
ไม่เอา
แถม
ไม่ครับ
แผนนะครับ
นิดนึง
เอาผมไม่ไม่ไม่เอาเอาแค่สกอร์ลิ
แล้วมอง
อ่ะ
เออ
เวอร์ชนะสองศูนย์ครับผมผมคิดว่า
เอาออกครับ
ลิเวอร์ชนะสองศูนย์
ออกว่าไง
ผมว่าลิเวอร์ชนะ สามศูนย์
อ่า นะครับ มาทางเดียวกันนะครับ อ่ะ ผมนะครับ คิดว่านะครับ วันนี้มีการ rotation เยอะนิดนึง ทุกตำแหน่งเลยผมคิดแบบนั้น อาจจะมีตำแหน่งหนึ่งที่ไม่ rotation ผมคิดว่านัดนี้ เสียประตูครับ ประมาณ สามหนึ่ง ไป สามหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะสามหนึ่ง
อ่าโอเคครับ
ครับ
อีกอีกคู่ครับเชลซีกับอะไรนะครับ
เชลซีกับอะไรครับ
ไบรตันครับ
ไบรตันอ่าว่ามาครับอ่าผมนะครับ เชลซีกับไบรตันผมคิดว่า ไบรตันเนี่ยน่าจะชนะเชลซี น่าจะสามศูนย์ประมาณเนี้ยสามศูนย์ครับ เอาครับ
ผมคิดว่าไบรตันชนะเชลซี สี่ศูนย์ครับ
เอครับ
ผมคิดว่านะครับ อ่า เชลซีกับไบรตัน ไบรตันเนี่ย เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในเวลา แล้วก็ มีต่อเวลาใช่ไหม
ใช่
อ่า ต่อเวลาผมคิดว่า เชลซีชนะนะครับ อาจจะเป็นต่อเวลาหรือจุดโทษนะ เฉือนชนะ อ่าครับผม
อืม ผมมองว่าเชลซีชนะ
เชลซีเข้ารอบครับ ผมคิดแบบนั้น
ผมคิดว่าเชลซียิงไม่ได้ครับ
ปิดท้ายด้วย โอเคครับปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายจริงๆ ก็คือ นิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่า
อ่า คู่ใหญ่ครับ
โค้ชออกครับสกอร์มาครับ
แมนซิตี้ชนะ สามหนึ่งครับ
ซิตี้ชนะ สามหนึ่ง อ่ะ เอาผมนะครับ เอ ให้ นิวคาสเซิลชนะ สองหนึ่ง ครับ
โอ้
ครับ
โอมครับ
ผมให้แมนซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ
โอเคก็
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสามคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ